อ่ะกราบสวัสดีครับมาชมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้เรามาแนะวิธีการถอดเปลี่ยน ถ่านรีโมทเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสองนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง แล้วก็ ดับเบิลยู สองหนึ่ง ฮะมันก็คล้ายๆกัน อ่าเป็นกุญแจรีโมทแบบน้ำเต้านะฮะ ไปดูกันเลยครับ อ่ะ อุ้ย ตายเองคนเดียวนะฮะก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เราถอดมาแล้วนะเดี๋ยวลำดับแรกเราใส่เข้าไปก่อน นี่นะครับกุญแจเดิมๆนะครับ อันดับแรกเราก็ปลดกุญแจ ตัว mechanic key ออกมาก่อนนะฮะ เอ้ย ตัวกุญแจ key ออกมาก่อนนะฮะ แล้วเราก็เลื่อน เลื่อนนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะ ดันไปข้างหน้านะฮะอืม ดันไปฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็ดึงนี่ออกมาครับนะครับ ตัวนี้มันจะมาดึงตรงนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะฮะนี่นะ เห็นไหมฮะ ดำๆเนี่ยมันจะ ดำๆเนี่ยมันจะยึดเข้ายึดออกเห็นไหมฮะเห็นไหม ประมาณนี้ครับเราก็ถอดถ่านออกฮะ ถ่านตรงนี้มีสองก้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่านใหม่เข้าไป อันนี้ถ่านมันจะมีขั้วบวกนะฮะบวกกับลบเห็นไหมฮะไอ้บวกบวกบวกกับบวก ลบจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เอาตัวบวกเนี่ยไว้ข้างบนนะเห็นไหมตัวถ่านจะมีคำว่าบวกอยู่ แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ เสียบไปตรงรูนี่ อ่าเราก็เสียบเข้าไปกลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า ฝากติดตามด้วยครับ เกร็ดเล็กน้อยๆกับช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะเราสามารถทำเองโดยที่ไม่ต้องไปร้านกุญแจนะครับ ส่วนเบอร์ถ่านก็เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะครับเป็นของเบนซ์นะฮะ บี เอ็ม โฟล์กอะไรก็จะเป็นเบอร์อื่นนะฮะ ซี อาร์ ฝากติดตามด้วยครับ